อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังคันระยาโนกิติสโดอภุกโต เอติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิทยาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิโด อนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสัทธาเดวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ บุทธวารหันตวรตาดิคุณาภิยุโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โบเทสิโยชุชนะตังกมรังวสุรวง วันดามหังตมรณังศิรสาชิเนนดังบุทโธโยสัพปาดินังสรณังเควมุตตมังปาธมานุสติทานังวันดามิตังสิเดนะหัง บุทธสหสมิดาสุวาบุทโธเมสามิกิสโร บุทโธดุขาสขตาจวิธาตาจหิตสเม บุทธสหังนิยาเดเมสริรันชีวิตังจิดัง วันดันโตหังจริสามิบุทธเสวสุโบธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังบุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนาวัฏยังสาธุสาสเน บุทธังเมวันธมาเนนะหายังปุญญังปัสสุตังอิทาสาเบปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตชะสัง กายเนวาจายโยเจตสาวาบุเทกุกัมมังปะกตังมยายังบุทโธปฏิคันหาตุอจยันตังการันตเรสังวริตุงอบุเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันเดธิโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอมปนยิโกปัจจตังเวดิตาโบวินยูหิติ สวากขาตตาดิคุณโยกวเสนะสยโย โยมะขปะกะปริยติวิโมกขเพโด ธัมโมกุโรกปตนาตดธาริธาริ วันดามหังธรรมหารังวรธรรมเมตังธัมโมโยสัพปานินังสรณังเขวมุตตมังดุติยานุสติฐานังวันดามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสหสมิดาสวาธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมดุขาสขาตาจาวิธาตาจหิตสเม ธัมมัสสหังนิยาเดเมสริรันชีวิตังจิดัง วันดันโตหังจริสามิธัมมเสวสุธัมมตังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตดาสาจวะเชนาวัฏยังสาธุสาสเน ธัมมังเมวันทมาเดนายังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเบปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตชะสา กายเนวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุวธัมเม สุปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะดิดันจตาริปุริสายุกานิอัฏฐปุริสาปุครามเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุไดโยปาหุนายโยดักขิไดโยชริกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ สัทธัมมาโจสุปฏิปฏิคุณาดิโยโต โยทัพพิโตอริยปุคระสังฆเสโท สีราดิธรรมปวราสยกายกิโต วันดามหังตมริยานคนังสุสุทังสังโฆโยสัพพตานินังสรณังเขวมุตตมังตติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหังสังฆสหัสเมดาโสวาสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆดุขาสขาตาจวิธาตาจหิตสเม สังฆาสาหังนิยาเดเมสริรันชีวิตังจิดังวันดันโตหังจริสาเบสังฆโสปฏิปันนตังนาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะวัฏยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนายังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเบปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตชะสา
กายเยนวาจายวเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุมสังเค
ต่อไปก็จะสวด มหาสมัยสูตรให้ฟังนะวันนี้